สวัสดีครับวันนี้ครับมาคุยกันนอกนะครับผมในหัวข้อที่ว่า เลือกยางนะครับหลายๆคนเนี่ยชอบมาสอบถามผมว่าการเลือกยางที่ถูกวิธีนะครับเลือกแบบไหนนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาเจาะลึกนะครับในส่วนของสายพ่อบ้านนะครับที่ต้องการความนุ่ม เงียบ นะครับต้องบอกก่อนว่ายางที่มันมาอยู่ตรงหน้าทุกท่านตรงนี้นะครับเป็นยางที่น่าจะดีที่สุดในตลาดแล้วแหละนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูก่อนว่าคุณเป็นคนติดแบรนด์ไหนนะครับผมเคยบอกแล้วว่า เวลาผมเคยพูดถึงเรื่องยางนะครับผมมักจะพูดถึงรองเท้าเสมอ นะครับฉะนั้นผมเป็นคนให้ความสำคัญกับรองเท้าฉะนั้นผมก็เป็นคนที่ชอบเรื่องยางรถยนต์หลายๆคนถามผมว่าให้มันเกี่ยวข้องกันยังไงว่าไอ้ยางกับรองเท้าถ้าใครเล่นรองเท้านะครับคุณรู้จักอยู่แล้วรองเท้าที่ผมใส่อยู่คือ รองเท้า Ultraboost นะครับรองเท้า Ultraboost ออกแบบมาสำหรับคนที่มาวิ่งและเดินได้ยาวผมไม่ได้มาขายรองเท้านะแต่ผมต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดคือเรื่องจริงเพราะต่อให้คุณไปซื้อรองเท้ายี่ห้ออื่นมาคุณจะบอกเลยว่า น้อยแบรนด์ที่ นุ่มใกล้เคียงกับ Ultraboost ด้วยเหตุผลคือหนึ่งพื้นโฟมมันไม่เหมือนบริษัทอื่นอ่าและยางมันก็ทำจากยาง Continental แง่ คืออันนี้คือนอกเรื่องแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าคือบางคนซื้อยางแพงไป แล้วไม่ใช้นะครับคนก็มาบอกว่ายางเนี่ยมันไม่ดี นะครับไม่ได้ต่างกันกับการที่คุณซื้อรองเท้าแล้วคุณแม่งไม่ใช้มันก็ออกมาเรื่องเดิมว่าคุณซื้อรองเท้าแล้วไม่ใช้รองเท้าคู่ละสอง สี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหมื่นมันก็จะแพงขึ้นมาทันทีแต่ถ้าคุณซื้อรองเท้าแล้วคุณใช้ราคามันก็จะ drop ลง drop ลง drop ลงตามกับการที่คุณใช้งานนะครับไม่ได้ต่างอะไรนะครับกับการที่คุณมาเลือกซื้อยางรถยนต์นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารู้จักก่อนว่า product แต่ละตัวคือแบรนด์อะไร แบรนด์ที่หนึ่งนะครับโยโกฮาม่านะครับเป็นแบรนด์ตัวท็อป ของโยโกฮาม่าต้องบอกก่อนแล้วกันเอางี้กูไล่เลยแล้วกันตัวนี้คือโยโกฮาม่า Advan ดี บี หรือเราเรียกกันว่า Advan Decibel นะครับตัว Advan Decibel เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าน่าจะเป็นยางที่นุ่มและเงียบเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าแบรนด์โยโกฮาม่าเป็นยางที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนญี่ปุ่นนะครับเป็นคนที่รักโลกนะครับฉะนั้นยางทุกเส้นนะครับจะใช้ได้ประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น โลยางจะหมดและยางจะเป็นดอกเหมือนหนูแทะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมยางต้องหมดนะครับสิ่งที่คุณกำลังพูดคุณก็จะบอกว่ารองเท้าที่ไม่สึกมันดีแต่วันนึงถ้าคุณลื่นหัวทิ่มเมื่อไหร่นะครับคุณก็จะบอกว่าไอ้เหี้ยรองเท้ามันไม่ดีเลยนะเนี่ยใช้ไปนานๆซึ่งจริงๆแล้วนะครับคุณภาพยางมันหมดตั้งแต่ตอนที่มันหมดสภาพไปแล้วฉะนั้นยางที่เป็นยางญี่ปุ่นส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาเรื่องยางที่หมดไวก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะยางมันให้ใช้ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น โลซึ่งถ้าคุณเอาไปหารกับวันที่คุณใช้คุณต้องไปคำนวณว่าหนึ่งวันคุณวิ่งรถกี่กิโล กี่กิโลตรงนั้นนะครับทำให้ว่าคุณต้องเปลี่ยนยางอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับบางทีการที่ใช้ยางที่มันทนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับเพราะว่า คุณไม่ได้ใช้งานเยอะขนาดนั้นยางบางตัวดอกยังเต็มอยู่แต่เสื่อมคุณภาพฉะนั้นบางทีคุณอาจต้องเลือกยางประเภทนั้นก็เป็นไปได้นะครับผม Advan ดี บี เนี่ยต้องบอกก่อนว่าดอกยางออกแบบมาเป็นดอก asymmetric สี่ร่องรีดน้ำนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าลองสังเกตดีๆถ้าเทียบกับแบรนด์เพื่อนๆที่มาวันนี้นะครับ Advan ดี บี เป็นยางที่มีเส้นเยอะมากที่สุดฉะนั้นยางที่มีลักษณะเส้นเยอะ เงียบ นุ่ม จะออกแบบมาในการใช้งานที่สายนุ่มเงียบโดยเฉพาะ อันนี้ผมรีวิวไปพร้อมกันเลยแล้วกัน ตัวนี้คือตัวที่มาคู่กันนะครับในบริษัทเดียวกัน เราสังเกตดีๆ ตัวนี้ชื่อว่า Ad เอ่อ Yokohama จี ที หรือ เอ อี ห้าสิบเอ็ด เอ อี ห้าสิบเอ็ด เนี่ยออกแบบยางมาคือเอามาใช้งานในเรื่องของหนึ่งการเกาะถนนที่มากกว่าหลายๆคนถามผมว่าตัวนี้กับตัวนี้ตัวไหนเงียบกว่ากัน ดูดอกง่ายๆครับ ร่องตรงนี้บ้างยาว บ้างซอยนะครับ ตัวนี้มีบ้างมีซอย อันนี้ถี่ยิบเลย นะครับ ฉะนั้นหลายๆคนถามผมว่าตัวไหนนุ่มกว่ากัน แน่นอนตัวนี้ชนะอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ออกแบบมาทั้งกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ชอบความสปอร์ต ไม่ชอบยางที่อ้วน ลองสังเกตความอ้วนดู อ้วนคือยางที่มาจากแก้ม แก้มยางตัวนี้จะอ้วนและนุ่ม กับการตัวนี้จะมีความนุ่มที่น้อยกว่า แต่เวลา on guard ปั๊บยางตัวนี้แก้มก็จะตรงกว่า ตัวนี้ก็จะแก้มอ้วนๆ ฉะนั้นใครที่ต้องการความนุ่มเงียบก็ไปเล่น วี ห้าสิบสอง ใครที่อยากได้สปอร์ตบนแบรนด์โยโกก็มา เอ ห้าสิบเอ็ด จบข่าว แบรนด์ที่หนึ่ง เอากันเร็วๆอย่างนี้แหละ ต่อมาถ้าพูดถึงโยโตโย่แล้วไม่พูดถึง โตโย่แล้วไม่ไอโยโกแล้วไม่พูดถึงโตโย่มันก็เหมือนกับว่า ซื้อเหล้าไม่ซื้อโซดาน้ำเฮ้ยไม่ใช่นะครับต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์โตโยไทยนะครับโตโยไทยเนี่ยออกแบบยางมาแน่นอนครับสองตลาดนี้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าพอเป็นซีวาเน็ตเมื่อไหร่นะครับจะเป็นยางที่มีลักษณะเป็นยางนุ่มเงียบและมีความเกาะถนนที่เยอะคราวนี้ถ้าเรามาดูแก้มซีวาเน็ตเนี่ยแก้มค่อนข้างจะตรงเด็กวัยรุ่นชอบเยอะมากที่สุดสำหรับสายพ่อบ้านเพราะหนึ่งแก้มยางแม่งค่อนข้างตรงและเข้าโค้งได้ลึกนะครับกับกันดอกยางเนี่ยออกมาในเชิงว่าคุณนุ่มเงียบจ๋าเลยเพราะมีเส้นเส้นเส้นแล้วก็มีตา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  ฉะนั้นถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบความซิ่งและชอบการนุ่มเงียบด้วยซีวาเน็ตจะขายดีที่สุด คราวนี้มาตลาดตัวสู้ตลาดหน่อยตัวนี้จะเป็นยางโตโยเซียวันนะครับโตโยเซียวันเนี่ยแน่นอนเป็นแบรนด์ที่เป็นตัวล่างที่มาลงมาลุยในตลาดกับแบรนด์โตโยไทยเซียวันเนี่ยจะเป็นยางที่ผลิตจากประเทศมาเลเซียนะครับผมแล้วก็เป็นต้องบอกกันว่าตัวนี้นะครับมีตา มีขนนะครับฉะนั้นหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยต้องการความนุ่มเงียบ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์และราคาแม่ง drop กว่าตัวนี้เยอะ คือต้องบอกก่อนนะครับยางเนี่ยถ้าคุณเล่นตัวท็อปนะครับเหมือนคุณเคยไปเที่ยวอะครับเบอร์ตองยังไงก็ดีกว่าแหมหยอกหยอกนะครับผมฉะนั้นผมก็จะบอกทุกคนว่ายางที่มันเป็นตัวท็อปเนี่ยยังไงมันก็คุณภาพดีกว่ายางที่เป็นตัวธรรมดาอยู่แล้วฉะนั้นถ้าคุณไหวตัวท็อปคุณไปได้เลยครับฝักใฝ่แบรนด์ตัวไหนไปซื้อแบรนด์นั้นนะครับผมจบ เป็น asymmetric เหมือนกันนะตัวนี้ จบละบูพูดสั้น คราวนี้ สองแบรนด์นี้ผมจะพูดพร้อมๆกันนะครับต้องบอกก่อนว่า อันนี้มาเนี่ยตัวพ่อเลยนะครับตัวพ่อของผมคือหนึ่งฝั่งนี้คือ Michelin Primacy โฟร์นะครับตัวนี้คือ Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะครับต้องบอกก่อนว่าแบรนด์สองแบรนด์นี้นะครับออกแบบยางมาแบบคือแม่งแม่งเป็น คู่แข่งกันแบบจริงๆนะครับต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นี้นะครับต้องบอกเลย Michelin Primacy โฟร์เป็นยางที่นุ่มเงียบซึ่งใครเคยใช้ Michelin จะรู้แล้วว่ายาง Michelin เนี่ยแม่งนุ่มจริง คำว่านุ่มของผมคือกดแก้มเนี่ย Michelin จะ ป่องที่สุด ดอกยางนะครับ เวลาคุณศึกษาดอกยางดีๆ ยางจะต้องตัดหน้าเท่ากัน ร่องที่ระบายเสียงเยอะๆ หรือมีเส้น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 พวกนี้จะมีหน้าที่ไว้เก็บเสียง ฉะนั้นนะครับความหมายของผมคือ ถ้าคุณต้องการยางที่นุ่มเงียบที่ผมพูดมาทั้งหมดในวันนี้นะครับเป็นยางที่แม่งทั้งนุ่มและเงียบอยู่แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่งบประมาณแล้วแหละว่าตัวคุณเองต้องการใช้ยางตรงไหนกลับกันมันมีคนบางคนเว้ยที่บอกว่ายางเนี่ยไม่เงียบนะครับเหตุผลคืออะไรนะครับเวลาคุณยังไม่ได้สลับยางหรือว่าปัญหาของมันคือยางหน้าหมดก่อนยางหลังนะครับยางเนี่ยมันจะมีเส้นฝั่งนี้และเส้นฝั่งนี้เขาเรียกว่าด้าน inside กับ outside นะครับด้าน outside เนี่ยจะเป็นด้านเกาะถนน ด้าน inside จะมีหน้าที่เก็บเสียงแต่ปัญหาคือยางบางเส้นมันโดน camber กินด้านใน นะครับพอ camber กินปั๊บยางเส้นเสียงโดนกิน เส้นเกาะถนนไม่ได้โดนกิน เส้นนี้โดนกินเมื่อไหร่ยางดังทันที นะครับผมนี่ก็ต้องเป็นบอกก่อนว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจตรงโจทย์ตรงนี้ก็แวะเข้ามาที่ร้าน P สองพันสิบสาม แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยอยากให้ข้อมูลให้ทุกคนลองเข้าใจก่อนว่ายางในเงียบไอ้คำว่าเงียบ เงียบกับไม่เงียบ ปัญหาเกิดที่ยางหรือเปล่า บางทีที่ยางนุ่มเงียบหมดแล้วปัญหาคือเสียงลูกปืนล้อดังหรือเปล่า บางทียางที่มีปัญหาเรื่องเสียงคือเสียงลมสอดเข้ารถหรือเปล่านะครับหลายๆอย่างมีเหตุผลของตัวมันเอง ตัวยางเองก็มีโจทย์ของตัวมันเอง แต่ละตัวมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกัน ผมพูดได้แค่จุดเด่น จุดด้อยผมบอกไม่ได้นะครับใครอยากแวะเข้ามา P สองพันสิบสาม ผมจะแนะนำให้นะครับผมก็ขอฝากร้านหน่อยละกันนะครับร้านผมมีทั้งหมดสองสาขานะครับผมสาขาแรกสาขาที่นี่ที่นี่ที่นี่สาขาบางใหญ่ใครอยากมาเจอผมเจอที่บางใหญ่อีกที่นึงคือสาขาติวานนท์นะครับผมใครสะดวกวันไหนก็แวะเข้ามาได้เลย แล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบคุณครับผม